สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่อง ป้าท้ายบ้าน ชาแนลนะคะ อ่าดูสิ ดารามาทำอะไร โอ้นะคะ มาทำคลิป สักหนึ่งคลิปแล้วอัปเดตตอนเช้านะคะ ปึ๊บอืม นะ นะคะดารามาขนขี้งัว โอ้โห นะคะ นี่ค่ะ
มันตกลงมา
โอ้ แสดงว่าเมื่อคืนนี้ยุงไม่กัดน้องนะได้ไฟแบบเนี้ย อันนี้เราไม่ต้องกางมุ้งแล้วดิ โอ้ รู้สึกว่า จะมีคนเอาใจน้องงัวเยอะทั้งสวทั้งสี่คนเลยนะ <laughs> เป็นรุ่นๆนะเมื่อเช้านี้ก็ย่าชิกับแอนนะ มาอีกพักหนึ่งดาด้ามาอีกพักหนึ่งไปที่บ้านนะ
ทำไมเราตื่นสายจัง
เออธรรมดาป้าดาจะมาก่อนเขานะวันนี้จังว่าป้าดาทำไมตื่นสายจังวะ
ตื่นสายจัง
<laughs> นี่นะคะ ไปเราอัปเดตนะ อัปเดตเช้าวันนี้ฝนตกตั้งแต่เมื่อวานนะน้องงัวก็ คงสายคงจะอยู่ในนี้เนาะคงไม่ได้ปล่อยนะป้าดา
ไม่ได้ปล่อยแล้วฝนตกทั้งวันพายุเข้า
เออฝนตกทั้งวันนะฮะวันนี้
ว่าจะได้
ฮะ
ว่าจะได้แล้วมันจะรอดไหมมะละกอ
ถ้าอากาศแบบนี้รอดอยู่เด้ เพราะว่าฝนตกไง
เนาะ
เออ ถ้าอากาศแบบนี้มันจะรอดอยู่เด้
เมื่อวานนี้ แต่ก็ยังปลูกไม่หมดนะขนม ไม่รู้ว่าจะปลูกตรงไหน
เออ อย่าอย่า
มันเต็มพื้นที่
บางทีเดี๋ยวอาจจะมีต้นไม้ของอ่าป้าสวนผักที่ปลูกที่นั่นอ่ะอาจจะมาปลูกแล้วที่กองกองไว้น่ะนะ แต่เราไม่เป็นไรอันเนี้ยเราเสริมได้เรามันไม่มีลูกมันเป็นตัวผู้เราก็ตัดได้เนาะ เออก็ปลูกไว้ขอให้ได้ปลูก เดี๋ยวก็อีกอีกประมาณเกี่ยวข้าวมันก็มีลูกพอดีตำส้มตรงนี้
แล้วถ้ามันออกลูกเราก็ตำก็ต้องตำตรงนี้เลยเนาะ
เออ
นั่นไงมันมีอยู่ต้นเดียวไงที่
เออแล้วเนี่ยอยู่เพื่อลูกนั่นน่ะ
แต่ก่อนเนี่ยปลูกเต็มหมดแล้วนะนี่ป้าทบ้าน
ก็หน้าแล้งมันแล้งมากไงมันไม่ถ้าเป็นหน้าฝนมันก็มันก็
ปลูกจนติดทุกต้นก็หญ้าป้าทบ้านก็รดน้ำตลอดเนาะ
ใช่ ใช่
แต่มันก็ไม่รอด
มันไม่รอด ดินแบบนี้พลามันติดแล้วมันก็งามเนี่ยดูฝรั่งเนี่ยเห็นไหม
เออ
ติดแล้วมันก็งามเลยขอให้มันได้ติดนะ
นี่ไปหาเห็ด
เดี๋ยวว่าไปเลยค่ะยุงเยอะเดี๋ยวป้าจะไปจะอัปเดตทางนี้แหละ ไป อัปเดตขึ้นไปบน ที่ครัวกลางนะคะสิ อ่ะนี่ฮะ วันที่ฝนตกมันก็ชื่นฉ่ำนะฮะ เราก็อัปเดตจากทุ่งนาจากจากบุญเรือบุญรอดนะฮะแล้วก็ตามไปด้วยทุ่งนานะโอ้น้ำเยอะมากเลย นี่หน่อไม้ยังอยู่นะฮะ ก็อยากกินแกงหน่อไม้ก็เมื่อสองสามวันเนาะ ไปตัดไม้ไผ่มา ก็ได้ หน่อไม้มาอีกเยอะนะ วันนี้เราจะไปไปแกง อ่านี่นะสี ข้าวเขียวชอุ่ม ไป โอ้โหต้นอันนี้ก็ร่วงหมดแล้วนะฮะ ไปเราก็จะเดินไปตามภาษา อัปเดตตอนเช้าๆทุ่งนานะคะแต่เราจะเก็บผักบุ้งไปกินคงไม่ได้แล้วล่ะ เพราะว่าอ่าผักบุ้ง น้องงัวกินหมดแล้วนะเพราะว่าเราปล่อย อ่านี่นะคะ อู้ทุ่งข้าว เขียวนะคะวันนี้ฝนตก ไปอัปเดต นะ นี่นะ อ่า ทุ่งนาวันนี้วันอังคารสดใสนะคะพี่ก็วันอังคาร ก็อังคารนอนนะ <laughs> เป็นวันที่นอนนะ <laughs> แต่ก็ไม่นอนนะคะสิ โอ้โหโอ้โห นะฮะอัปเดตฝนตกไปด้วยนะวันนี้ใส่เสื้อตัวเมื่อวานนะเพราะว่าเราใส่แล้วมันอุ่นดีนะ ฝนตกอากาศเย็นๆอย่างนี้ ต้องใส่ เสื้อผ้าที่มันอบอุ่นด้วยนะฮะ นะฮะ เราก็อายุเยอะแล้วเนาะ เราก็ใส่เสื้อผ้าโอ้วันนี้นะฮะ กางร่มสีฟ้า นี่นะกลับไปนี่ค่ะสวยมากๆเลยนะคะ ว้าวเนี่ยฮะ ต้นก็ยังมีนะฟักทองบาดาก็มีลูกแล้วนะคะ นี่นะคะต้นทุเรียน นี่ นี่ต้นทุเรียน บวบ มีลูกแล้วไป เดทกันไปดูคลองไส้ไก่กันดีกว่านะสิ เดี๋ยวก็แถวนี้เดี๋ยวก็ แถวนี้เดี๋ยว พี่แอนคงจะมาตัดนะ เดาเอานะ <coughs> นี่นะ นี่นะ ว่าแถวนี้คงจะเป็นแอนแฟมิลี่มาตัดนะ โอ้มีแต่ขี้งัวนะคะ แถวนี้ก็น้องงัวมากิน หญ้าก็เริ่ม เริ่ม เนี่ยเขาก็ไม่ใช่ว่าจะกิน ได้ทุกอย่างนะน้องงัวเขาก็กินหญ้าเฉพาะ หญ้าที่เขากินได้เนาะ หญ้าที่เขากินไม่ได้มันก็จะสูงแบบนี้หญ้าที่เขากินไม่ได้คือหญ้าที่เขาออกดอกเนาะ เนี่ยออกดอกแบบเนี้ยน้องงัวจะกินไม่ได้นะพี่ อ่ะไป โอ้เนี่ยน้ำใส ฝนตกทั้งคืนนะคะน้ำใสมาก โอ้ใสมากเลยนะคะ ไป เราจะอัปเดตไป นู่นนะที่ครัวสมพรปากนะคะ เพราะเราต้องไปเก็บกวาด นี่นะ โอ้โห เนี่ย ก็สัญญาณงัวนะเขาก็จะกินน้ำหนองน้ำอะไรแบบนี้เนาะ เนี่ย โอ้องค์ปู่สวยงามนะคะที่ เป็นภาพบรรยากาศเช้าเช้าอากาศ ฮ่าสดชื่น บางคนก็อิจฉาพวกสวนะที่ได้อากาศ เย็นสบายๆแบบนี้นะ อากาศเย็นเย็นสบายสบายนะคะตอนนี้ฝนกำลังตกปล่อยๆปล่อยๆปล่อยๆนะคะ นี่นะคะนี่ก็ เราจะเดินเนี่ยน้ำใสมาก ปูปูด วันนี้เป็นเวรของป้าไทยบ้านนะคะ เป็นเวรของป้าไทยบ้านเฝ้า เดิมเนี่ยป้าไทยไอ้บ้านไทยบ้านก็จะไป ทำความสะอาดนะคะ ปึ๊บปึ๊บ บุกป่าตะไคร้ไป ว่าอะไร วู้มีปูเดินเงี้ยวเงี้ยวเงี้ยวเลยฮะพี่ อืมผักติ้วแกงเห็ดนะ แกงเห็ดแกงเห็ด ไป เดิน นี่คือเป็นทางเดินของสวนะเป็นทางลัด เดินขึ้นมาก็ไม่ให้พลาดโอกาสนะคะ ก็จะได้หนึ่งคลิปนะคะ <laughs> ฝากไปดูคลิปแรกให้ด้วยนะคะ คลิปแรกอัปเดต นี่นะคะเดี๋ยวเราจะเอา ดอกแครนะตำ วันนี้เราจะตำพริกนะคะเราจะเอา นี่แหละยอดแครนี่แหละเป็นนึ่งกินนะคะสิ อ่านะคะ นะ วุบวุบ โผล่ทะลุ ครัวกลางเลยนะฮะ นี่โผล่ทะลุมาก็ดอกไม้สวยเลยค่ะ ดอกไม้อันนี้สวยมาก สวยสวยสวย ต้นมะละกอก็สวยมากนะคะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ เป็นอัปเดตคลิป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 แรกนะคะ ของ ป้าไทยบ้านนะคะ นี่นะคะ ก็โอ้โห เดี๋ยววันนี้เราจะจัดการนะ ต้นตรงนี้ให้หมด ตรงนี้มันรกเกินไปนะแล้วเราจะมาตัดกิ่งนะคะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ